छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
झूमे जहां
देखो झूमता गगन।
झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये। आ संग मेरे झूम ले जहां, ये कैसा नशा प्यार का समा, रंगी समा झूमे आसमां। होश तो खोले प्यार तू ले ले संग मेरे झूम जा, कैसा नशा होश है कहाँ। होश तो खोले प्यार तू ले ले संग मेरे झूम जा।
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมนะคะ วันนี้มาพบกับพี่ตุ๊กตาอายุ สามสิบสาม ลูกสองคนนะคะ กับรายการสวยไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะ วันนี้มีลูกค้าถามกันมามากเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็มีการปรึกษาเข้ามากันมากสำหรับผิวหน้าที่ดูไม่ค่อยเต่งตึงแล้วก็กระชับเท่าที่ควรนะคะ บางคนก็เขียนมาว่าตาลึกโบมากเลย แล้วก็ผิวดูไม่ดีนะคะ ควรจะทำยังไงนะคะ แต่ว่าที่พี่ตุ๊กทราบมาเนี่ย พี่ตุ๊กคิดว่ามันเป็นจากสุขภาพภายในของเรานะคะ ที่ผู้หญิงจะสวยได้เนี่ยก็ต้องสวยจากสุขภาพภายในของเรานะคะ บางคนบอกว่าฉันจะสวยได้ยังไง ฉันจะเป็นคนอารมณ์ดีได้ยังไง ในเมื่อฉันมีภาระมากมาย ฉันต้องดูแลลูกสองคน บางคนเกิดภาวะซึมเศร้านะคะ มีอุปสรรคในชีวิตจะให้ฉันอารมณ์ดีแล้วมาดูแลสุขภาพได้อย่างไรนะคะ แต่พี่ตุ๊กเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย เมื่อเราตื่นขึ้นมาหน้าเราจะเคยที่เป็นเฟรชชี่เหมือนแบบเป็นเด็กๆดูหน้าดูดีนะคะ แต่ว่าเมื่อตื่นมาเนี่ยกลับมีขอบตาที่ดำมากขึ้น ลึกโบแล้วก็หน้าดูโทรมเหมือน มันซีดแล้วก็ เหมือนคนไม่สบายอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ เราแค่เหนื่อยแล้วก็เหมือนแบบอาจจะนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็เลยคิดว่าถ้าทุกคนไม่มีโอกาสที่จะไปออกกำลังกายข้างนอก การฝึกโยคะ หรือการไปนวดหน้านวดตัว เพราะว่าเรามีอย่างพี่ตุ๊กมีลูกสองคนก็ไม่สามารถที่จะไปได้ในสถานที่ต่างๆนะคะ เพราะว่าต้องดูแลลูกหรือว่าติดภาระงานยุ่งหรือว่าต้องมีความรับผิดชอบอะไรใดๆที่บ้าน หรืออาจจะบัดเจ็ตเงินเราไม่พองบเราน้อยถอยเราน้อยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊ก จะมาสอนวิธีนวดอวัยวะภายในง่ายๆภายใน ห้า นาทีที่จะทำให้คุณสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีนวดไตนะคะสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเริ่มเข้ามาในวิดีโอก็อาจจะเอากระดาษปากกามาจดซะหน่อยนะคะ ไตจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอวัยวะเล็กๆที่สำคัญมาก เพราะว่าเขากรองเลือดของเรานะคะ สองร้อย ลิตรต่อวัน แล้วก็ทำงานหนักมากจริงๆนะคะ ในการกรองของเสียนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะรู้จักไตแค่เฉพาะเมนูต้มเลือดหมูเท่านั้นนะคะ แต่เราวันนี้เราจะมารู้จักไตในฐานะที่เป็นผู้ช่วยที่ดีให้กับความสวยของเราด้วยนะคะ วันนี้เรามานวดและดูแลเขาดีกว่าเพื่อที่เขาเองก็จะดูแลเราด้วยนะคะ วิธีง่ายๆคือใช้มือค่ะมือของคุณเองนั่นแหละค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นมือของสามีคุณก็ได้นะคะ หรือมือลูกคุณก็ได้ แล้วก็เอานิ้วเข้ามาค่ะ แล้วก็กำมือนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าเราจะมีกระดูกตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้นวดนะคะ เอาไว้ด้านหลังค่ะนะคะ เอาไว้ด้านหลังลักษณะนี้นะคะ แล้วก็นวดขึ้นลงนะคะ สิบ ครั้งนะคะ หรือ ยี่สิบ ครั้งเบาๆนะคะ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ สาม สี่ นะคะ ห้า หก นะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อาจจะ สิบ ถึง ยี่สิบ ครั้งนะคะ พร้อมกับหายใจเข้า และหายใจออกเบาๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ และหายใจออกยาวๆนะคะ เป็นการนวดสไตล์โยคะด้วยนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูเป็นการทำกายภาพบำบัดได้ด้วยนะคะ และอีกท่าหนึ่งนะคะ เมื่อนวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เอามือไว้ตรงจุดเดิมเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อเหมือนรายการสารแหน่ค่ะเงี้ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ แล้วก็พักนะคะ แล้วอาจจะหายใจเข้าออกช้าๆ ประมาณ สามสี่ ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ไม่เปิดปากนะคะ หายใจเข้า ทางจมูก แล้วก็หายใจออก ทางจมูก บางคนหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก อย่างนี้ไม่ดี เพราะว่ามันจะเข้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันจะเข้าไปเนาะ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พี่ตุ๊กมีข้อข้องใจนะคะ ว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้ไหม ก็คงไม่ได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้นวดไตนะคะ ในนี้เราโฟกัสที่ไตเราก็จะทำแค่นี้แล้วก็ตัวก็จะนิ่งไว้เฉยๆนะคะ คิดว่าทุกคนตอนเช้าถ้านวดไตทั้ง ยี่สิบเอ็ด วันครบ สาม อาทิตย์แล้วเนี่ย จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวของคุณและบนใบหน้าอย่างแน่นอน ที่เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากที่จะหา อาอาหารผิวนะคะ หรือว่าการบำรุงภายในนะคะ เช่นอาหารเสริมนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำให้คุณดูอ่อนเยาว์พี่ตุ๊กขอฝากตัว ทู บี ยังของอัพกุจองด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวขายดีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ได้นะคะ ด้วยการที่บำรุงร่างกายจากภายในแล้วก็ล้างสารพิษในเลือดทำให้คุณน่ะดูสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยในการที่บำรุงโลหิตเป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้ดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ กับสารสกัดจากธรรมชาติสมุนไพรที่เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ ก็ขอฝากตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ติดตามคลิปพี่ตุ๊กนะคะ ถ้ายังไงชอบคลิปพี่ตุ๊กอยากให้กำลังใจพี่ตุ๊กนะคะ ช่วยกด subscribe ด้านล่างหรือเข้ามากดไลค์ที่ Facebook ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามรายการสวยไม่ต้องรอชาติหน้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับเทปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ